รู้เปล่า เดี๋ยวนี้ไม่ตอบเลยนะถามไปแล้วไม่ตอบเลยนะ ฉันเรามันช่างเกินความ ฉันคิดถึงเธอข้างเดียว อ่านแล้วเธอก็ไม่เห็นตอบอย่างกับว่าฉันนั้นไม่สำคัญหรอกทำอย่างนี้ใจคอไม่ดีรู้เปล่า ตาดิตาดิตาดิเต้นนี่คือความคิดถึงของฉันที่ส่งไป ตาดิตาดิตาดิเต้น ตาดิตาดิตาดิเต้นเต้นเต้นตาดิตาดิตาดิเต้นนี่คือความคิดถึงของฉันที่ส่งไป ตาดิตาดิตาดิเต้น ตาดิตาดิตาดิเต้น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  มีคนเลี้ยงงูเห่าอ่ะ
ขึ้นได้ไหม โอเค
คือ ถือว่าภาคปฏิบัติโอเค นะทุกคนถือว่า
มีครูดีไงมีครูดี
ทำได้คม ฮะ
มีคุณครูดี
ใช่ใช่สุดยอดพูดไปก่อน
คือ ถ้ามึงไม่เต้น มึงก็เอาร้องด้วย ถ้าไม่ร้องจะเต้นอย่างเดียวไม่ว่าเมื่อกี้มึงไม่เอาทั้งร้องไม่เอาทั้งเต้นเลย
กูเมนอุปกรณ์ฉาก
Main visual
Visual ครับ
คุณคือ vocal
ได้
main
leader
Leader
leader มึง main รู้
เมนแรปอะไรอย่างงี้ไม่มีเหรอ
เบล
เอาจริงอย่างพวกเราสองคนอ่ะ จะตายตายพวกก็ไม่รู้เอาจริงนะ
ไม่ต้องรีบ
ถ้าเดินเข้าไปอ่ะแล้วฮุกเดียวไม่ต้องให้กูเดินก็ได้ เขาลืมหรือเปล่าว่ากูกับมึงเปิดตัวจากตัวนู้นมา
จะเดินไปเข้าออกอย่างนี้กูจะเอาหมอนไปนอนตรงนั้นแหละจริง
เอางี้ ไหนๆก็พี่ป๊อปกับโอ๊ตมาแล้ว ฝากเวทีได้ปะ
จะเปลี่ยนเสื้อผ้าเหรอ
ใช่
ได้
รู้ดี
อาจารย์
อย่างนั้นแหละ
อาจารย์ก็อย่าไปรู้เยอะสิ
เดี๋ยวให้
ไม่ขอไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะ
คืองี้ต้องบอกงี้ก่อนที่ไปเปลี่ยนเสื้อผ้า นี่คือเวทีคอนเสิร์ตที่จริงๆกูเป็นเกามา2 วัน จริงอันนี้เรื่องจริง
อันนี้เรื่องจริงครับ
แต่ว่าเวทีนี้ต้องเป็นเวทีที่กูต้องขึ้นแน่นอนนี่คือน้อง3คนที่อยู่ในจุดเริ่มต้นของกันและกันมายังไงก็แล้วแต่
ครับ
มึงจะเป็นบอยแบนด์ได้หรือไม่ได้ มึง3คนคือบอยแบนด์ในหัวใจพี่เสมอ
สุดยอด
เปลี่ยนเสื้อผ้าได้แล้ว
ขอบคุณครับฝากเวทีไว้กับพี่ป๊อปกับโอ๊ตด้วยนะครับ
เราทำทุเรศทุลังกับเขาตั้งแต่เริ่ม มาจบสวยๆแบบนี้
แล้วจบ
ตบหัวแล้วลูบหลัง
โอ๊ตประเทศนี้ใครก็ทำแบบนี้นั่นแหละ โอ๊ตว่างไหม อ่ะวางให้หน่อย คือ ประเด็น ปัญหาสำคัญคือเพลงต่อไป
ครับ
นี่คือเพลงที่มีปัญหากับป๊อปปองกูลมาเสมอ
เพราะว่า
เวลาพูดเข้าเพลง
ครับ
นะครับ บรรยากาศจะกระอักกระอ่วนทันทีเลย ส่วนใหญ่ผมพูดเข้าเพลงคือขอเสียงคนที่ยังลืมแฟนเก่าไม่ได้หน่อยเร็ว คนก็จะแบบเฮ้ย มากับแฟนน่ะ จะส่งได้ยังไง วันนี้ผมแก้เรื่องราวตรงนั้นแล้ว
ครับ
ส่งเสียงให้กับโอ๊ตปราโมทย์ที่ยังลืมแฟนเก่าไม่ได้หน่อยครับ
ไม่ว่าจะเป็นวันซ้อมไม่ว่าจะเป็นรันทู หรือหลังเวทีเมื่อกี้ ไม่มีประโยคนี้ออกมาเลย เหตุใดเล่าท่านพี่
มันเป็นเพลง
เหตุใด วันนี้คนที่วางน้ำให้มึงไม่ใช่กูหรือ คนที่ประคองมึงเดินมาจากตรงนู้นไม่ใช่กูหรอกหรือ
อ่ะถ้าไม่ใช่มึงกูจะไปทำแบบนี้กับใครได้
แม่ แป๊บเดียวให้กูเป็นออกยาบ้านแตกซะแล้ว
อ่ะวันนี้บ้านมาเหรอ
เข้าเพลงดีกว่า
ร้องเล่นๆไม่มีความหมาย ส่งเสียง
เดี๋ยวแป๊บนึง ร้องเล่นๆไม่มีความหมาย แล้วเมื่อสักครู่นี้7 ประโยคมึงพูดทำถ้วยอะไร
พูดไปให้น้องมันเปลี่ยนเสื้อผ้า
โอเค
อยู่ดีๆก็ส่งเสียงกรี๊ดโดยไม่มีเหตุผลครับทุกคน